ตระกูลฟริตนั้นมีใครบ้างครับตระกูลนี้และแต่ละคนในครอบครัวในตระกูลนี้เนี่ยพวกเขาเคยทำอะไรสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้างครับต้องบอกว่าตระกูลนี้ครับแท้จริงแล้วเนี่ยมีพลังเพียงพอที่จะทำลายล้างโลกได้และครอบครองโลกนี้ได้แบบชิลๆเลยนะครับเรามาดูเรื่องราวของแต่ละคนในครอบครัวนี้กันในคลิปนี้ครับขอเตือนไปนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีการสปอยแล้วก็เล่าจนถึงตอนจบของการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับวันนี้เราอยู่กับการ์ตูนเรื่อง AttackOnTitan ครับผมเราจะมาทำความรู้จักกับตระกูลฟริตครับซึ่งตระกูลฟริตนะครับถือว่าเป็นตระกูลแห่งราชาของเหล่าเอลเดียเขานะครับและถ้าว่ากันตามตรงครับตระกูลฟริตเนี่ยเป็นตระกูลที่จะสามารถใช้พลังแห่งไททันต้นกำเนิดได้อย่างดีที่สุดแล้วครับถ้าพวกเขาต้องการจริงๆและถ้าพวกเขาลงมือจริงๆความสามารถของตระกูลนี้นั้นครับสามารถที่จะครองโลกได้ทั้งใบเลยละครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับมาจนถึงช่วงยุคสมัยหนึ่งครับตระกูลฟิตเนี่ยไม่อยากที่จะทำสงครามนะครับเขาเห็นสงครามมามากมายครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอ้ชาวเอลเดียนี่ก็สร้างเวรสร้างกรรมนะครับก่อกรรมทำเข็ญอะไรไว้เยอะนะครับมีผู้คนเดือดร้อนกันตลอดครับหลังจากมหาสงครามไททันครั้งใหญ่ครับคาฟิสครับกษัตริย์ลำดับที่ 154 เนี่ยตัดสินใจแล้วครับว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกครับแล้วก็ไม่อยากจะทำสงครามอะไรอีกต่อไปแล้วครับคาฟิสนั้นได้ทำการสร้างมหากองทัพไททันยักษ์นับ 10 ล้านตัวครับแล้วก็ยกขโยงนะพวกชาวเอลเดียกลุ่มหนึ่งครับมาที่เกาะพาราดีครับแล้วพวกเขาก็บอกกับโลกภายนอกครับว่าเขาเนี่ยจะขออยู่ที่เกาะแห่งนี้ครับเป็นเกาะสวรรค์ของพวกเขาครับเขาจะขออยู่อย่างสงบสุขครับแล้วก็ห้ามใครมายุ่งกับเขาด้วยนะระวังไว้นะถ้าเกิดว่าแกมายุ่งยากมารบกวนความสูงฉันนะไททันนับ10ล้านตัวเนี่ยจะออกไปขยี้โลกทั้งใบเลยนะเว้ยเป็นคำขู่ของราชาคาฟิสเขานะครับเพราะว่าต้องการได้อยู่อย่างสงบสุขแล้วนะแล้วก็ห้ามใครมายุ่งกับเขาด้วยครับมีคำขู่ที่น่ากลัวน่าหวาดผวาครับเป็นคำขู่ที่ทำให้ชาวโลกนะครับอยู่กันอย่างระหวาดระแวงมาเป็นร้อยปีเหมือนกันครับและในที่สุดครับราชาคาฟิสนะครับก็ใช้ไททันนับ10ล้านตัวครับสร้างเป็นกำแพงขึ้นมาครับปกป้องพวกชาวเอลเดียจากโลกภายนอกครับแบบปิดกั้นกันโดยสมบูรณ์เลยครับแล้วก็อยู่ในกำแพงมาอย่างช้านานนั่นเองครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับว่าตระกูลฟิตนะครับมีใครบ้างครับแต่ละคนนั้นมีบทบาทกับโลกภายนอกนี้ยังไงครับคนแรกเลยครับที่ถือว่าเป็นต้นตระกูลเป็นบรรพบุรุษอย่างแท้จริงครับก็คือราชาคาฟิตครับเป็นราชาแห่งเอลเดียเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วนู่นเลยครับในช่วงนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่ายุคเก่ายุคก่อนนะการทำสงครามนี่ครับเรียกว่าเป็นกิจวัตรประจำวันนะของเหล่าอาณาจักรของเหล่าเมืองเหล่าราชาต่างๆนะครับทำสงครามต่อสู้กับชนเผ่าต่างๆเพื่อที่จะขยายอำนาจขอบเขตของชนเผ่าแล้วก็ตระกูลตัวเองให้ทวีความยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นครับหนึ่งในทาสของราชาคาฟิตนะครับมีชื่อว่ายูมีครับยูมีเนี่ยเธอทำผิดกฎร้ายแรงครับเธอถูกไล่ออกไป ครับแล้วเธอก็เข้าไปในป่านะครับแล้วบังเอิญว่าเธอเนี่ยได้รับพลังไททันมาครับพอเธอได้รับพลังไททันมาครับเธอก็กลับมารับใช้ราชาฟริตนะซึ่งราชาฟริตนี่คือโอ้โห happy ดีมากๆเลยครับเพราะว่าพลังไททันของยูมีฟริตเนี่ยได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวเอลเดียมากมายครับและยูมีนั้นยังมีส่วนสำคัญอย่างมากครับที่ทำให้ชาวเอลเดียครับได้รับชัยชนะในการต่อสู้กับพวกมาเลครับในอดีตเนี่ยทั้งเอลเดียทั้งมาเลนี่ต่อสู้ขับเคี่ยวกันมานะครับแต่พอชาวเอลเดียมีมหาอาวุธสงครามอย่างไททันต้นกำเนิดอย่างยูมีเข้าไปครับผมก็จบนะครับพ่ายแพ้ราบคาบอะไรกันไปนะด้วยคุณงามความดีของยูมีที่มีต่อราชาคาฟิตนะครับราชาคาฟิตที่ต้องแบบตบรางวัลให้หน่อยนะราชาคาฟิตก็เลยว่ายูมีเธอทำดีมากถูกใจฉันมากเลยนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวฉันให้รางวัลนะจัดชุดใหญ่นะฮะจับลูกให้ยูมีไป3คนนะครับผม รางวัลอย่างนี้ก็ได้เลยครับผมนั่นก็คือราชาคาฟิตนะครับจับยูมีมาเป็นภรรยาซะอย่างนั้นนะแต่ยูมีเองก็ดูเหมือนว่าจะหลงรักราชาคาฟิตมากๆด้วยนะครับราชาคาฟิตนะครับจะสั่งจะบัญชาอะไรนะครับยูมีเนี่ยจะทำตามโดยที่ไม่มีการขัดขืนไม่มีหืออือเลยนะครับมีอยู่วันหนึ่งครับราชาคาฟิตเนี่ยถูกลอบปลงพระชนนะครับแต่ยูมีเนี่ยก็เอาตัวเองมาปกป้องราชาคาฟิตครับแล้วตัวเธอเองเนี่ยก็ตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยครับพอยูมีตายครับลูกทั้ง3คนของเธอครับก็จะมีมาเรียฟิตนะครับโลเซ่ฟิตครับและชีน่าฟิตนะครับเด็กทั้ง3คนนี้เนี่ยถูกพ่อของเธอนะครับบังคับให้กินร่างกายของยูมีเพื่อที่จะรับสืบทอดพลังไททันครับให้คงอยู่ตลอดไปครับราชาฟิตนี่ก็สั่งเสียไว้เลยนะครับว่าถ้าคนในตระกูลตายครับก็ต้องให้ลูกให้หลานนะครับกินศพอย่างนี้กินร่างกายอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะสืบทอดพลังไททันสืบทอดความยิ่งใหญ่ของชาวเอลเดียครับอันนี้ก็จะเป็นตระกูลฟิตแบบบรรพบุรุษนู่นเลยครับมีราชาคาฟิตนะครับถือว่าเป็นคนแรกๆนะครับมีภรรยาเป็นยูมีฟิตครับมีลูก3คนนะครับเป็นชีน่าฟิตโลเซ่ฟิตมาเรียฟิตนะหลังจากนั้นครับก็ผ่านมาหลายชั่วอายุคนครับจนมาถึงราชาฟิตในลำดับที่145ครับราชาองค์นี้มีชื่อว่าคาฟิตเหมือนกันครับผมชื่อแม่งซ้ำกันแต่คนละคนกันนะ ราชาคาฟิตนั้นก็อย่างที่เล่าไปในช่วงต้นคลิปนี้ครับเป็นราชาที่เบื่อหน่ายกับการทำสงครามนะครับอยากจะหาความสงบสุขอย่างแท้จริงสักทีหนึ่งครับเขารู้ครับว่าชาวเอลเดียเนี่ยโหก่อกรรมทำเข็ญอะไรไว้เยอะครับในสักวันหนึ่งเนี่ยชาวเอลเดียคงจะได้รับกรรมคงจะโดนล้างแค้นแน่ๆครับแต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้นครับเขาอยากจะให้ตระกูลฟิตของเขารวมถึงประชาชนเหล่าเอลเดียของเขาเนี่ยอยู่อย่างสงบสุขพร้อมทั้งพยายามที่จะป้องกันความสุขนั้นด้วยการสร้างไททันยักษ์ครับผมไซส์ใหญ่มากครับประมาณ50เมตรครับสร้างมาเป็นแบบ10ล้านตัวนะโดยไททันพวกนี้ครับเปรียบเสมือนเป็นทั้งโล่ของราชาฟิตและเป็นทั้งหอกของราชาฟิตนะครับโล่ที่จะคอยปกป้องพวกเขาครับ ไม่ให้คนอื่นมาทำร้ายมายุ่มย่ามกับชาวเอลเดียครับแต่ถ้าเกิดว่าใครฝืนใครอยากลองดีครับเหล่าไททันยักษ์พวกนี้ครับก็จะกลายเป็นหอกชั้นเยี่ยมครับที่จะคอยโจมตีและทำลายล้างศัตรูอย่างราบคาบได้ภายในระยะเวลาไม่นานเลยละครับในช่วงยุคของราชาคาฟิตคนนี้นะครับดูเหมือนว่าตระกูลราชวงศ์นี้ครับจะถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายครับก็จะมีราชวงศ์กลุ่มหนึ่งครับผมมาอยู่ในเกาะพาราดีครับมาเป็นราชาในกำแพงครับส่วนราชวงศ์อีกกลุ่มหนึ่งครับก็ยังคงอยู่ในประเทศมาเลนะครับทำให้เราได้รู้จักตระกูลฟิตอีกคนหนึ่งครับที่อยู่ในประเทศมาเลครับผมนั่นก็คือไดนาฟริตนั่นเองครับไดนาฟิตเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในประเทศมาเลนะครับแต่ลึกๆแล้วเธอก็อยากที่จะกอบกู้เอลเดียครับอยากจะให้พวกชาวเอลเดียเนี่ยครับได้มีอิสระจากพวกชาวมาเลครับเพราะว่าไดนาฟิตที่อยู่ในประเทศมาเลเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าชาวเอลเดียที่อยู่ในประเทศมาเลนะก็โดนชาวมาเลกดขี่ข่มเหงอย่างมากครับมันก็เหมือนกับเป็นการแก้แค้นของชาวมาเลด้วยนะครับพอพวกเขาเป็นอิสระนะครับจากพวกชาวเอลเดียเนี่ยชาวเอลเดียกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในประเทศมาเลนะครับก็จะถูกแบ่งชนชั้นวรรณะอย่างชัดเจนนะครับเป็นชนชั้นวรรณะต่ำตมที่คอยโดนกดขี่เหยียดหยามโดนกระทำชำเราในหลายๆรูปแบบครับไดนาฟิตได้มาพบรักกับคุณหมอเยเกอร์ครับนั่นก็คือกริชาเยเกอร์นั่นเองครับสองคนนี้รักกันและมีปณิธานที่แน่วแน่เหมือนกันครับอยากจะกอบกู้เอลเดียครับแล้วกริชาเยเกอร์นี่โอ้ถึงขั้นแบบเป็นระดับหัวหน้านะของผู้ที่จะทำการปฏิวัติอยากจะล้มล้างพวกประเทศมาเลเลยนะครับแต่ดำเนินแผนไปได้สักพักหนึ่งครับผมแผนแตกครับผม แผนแตกได้ยังไงครับลูกชายของพวกเขาเองนี่ครับผมที่ทำการแฉพ่อแม่ตัวเองนะ ทำให้ทั้งกริชาเยเกอร์แล้วก็ไดนาฟริตเนี่ยครับถูกเนรเทศไปที่เกาะสวรรค์นะครับก็คือเกาะพาราดีนั่นเองครับและการถูกเนรเทศเนี่ยเหมือนกับเป็นการฆ่าให้ตายทั้งเป็นนะครับพวกเขาเนี่ยจะต้องถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นไททันไร้สติด้วยนะครับโดยไดนาฟริตนี่ครับก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นไททันไร้สติครับใบหน้านี่คือยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียวเชียวนะก็เป็นการจบชีวิตการเป็นมนุษย์นะครับของไดนาฟริตอะไรกันไปครับแล้วก็มาถึงตระกูลฟริตคนสุดท้ายครับผมซีกเยเกอร์ครับผมทำไมถึงเรียกว่าซีกเยเกอร์เขาใช้นามสกุลพ่อนะ แต่เขาก็มีเชื้อสายของราชวงศ์ตระกูลฟริตนะครับเพราะว่าเป็นลูกของไดนาฟริตนั่นเองครับอย่างที่บอกไปครับว่าซีกเนี่ยเป็นลูกของกริชาเยเกอร์กับไดนาฟริตนะครับเพราะฉะนั้นครับเขาเนี่ยมีศักดิ์นะครับเป็นพี่ชายของเอเลนเยเกอร์นะเป็นพี่ชายต่างแม่นะครับซีกเยเกอร์หักหลังพ่อแม่ตัวเองครับทำให้แม่ของเขาต้องจบชีวิตนะครับส่วนพ่อของเขาก็รอดแบบโอ้รอดแบบโชคช่วยมากๆนะครับผมถามว่าทำไมซีกถึงได้หักหลังพ่อแม่นะครับเบื้องต้นตอนแรกของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเขาสื่อสารออกมาประมาณว่าซีกเยเกอร์เนี่ยแบบจงรักภักดีกับมาเลนะก็เลยแบบทำการแฉพ่อแม่ตัวเองซะเลยนะเพราะว่าพ่อแม่ตัวเองเนี่ยกำลังจะหักหลังประเทศมาเลครับแต่แท้จริงแล้วครับเบื้องลึกเบื้องหลังนั้นไม่ใช่ครับซีกเยเกอร์เนี่ยเป็นคนที่โอ้โหอยากจะกอบกู้เอลเดียมากๆครับแล้วก็เชื่อมั่นในปณิธานของพ่อของแม่เขาแบบสุดซึ้งเหมือนกันครับ แต่สาเหตุที่เขาต้องเลือกที่จะหักหลังพ่อแม่ของเขาครับเพราะพ่อแม่ของเขานี่คือในระหว่างที่กำลังดำเนินการจะก่อการปฏิวัติอย่างนี้ครับพวกชาวมาเลครับเริ่มที่จะระแคะระคายแล้วครับว่ามันกำลังจะมีการก่อการปฏิวัติครับแล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ของเขาโดนพวกมาเลสืบทราบข้อมูลมาโดนสาวมาจนถึงต้นตอและโดนจับไปเนี่ยครับมันจะโดนฆ่าล้างตระกูลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกริชาเยเกอร์ไดนาฟริตครับตัวซีกเองก็อาจจะโดนฆ่าด้วยครับรวมถึงปู่ย่าตายายแม่งโดนฆ่ายกครอบครัวแน่เลยฮะวิธีเดียวที่จะมีทางรอดนะครับนั่นก็คือซีกเยเกอร์ที่ตอนนี้เนี่ยถูกส่งไปเป็นทหารของชาวมาเลนะครับต้องทำการแฉพ่อแม่ตัวเองครับเพื่อที่ได้รับคุณงามความดีครับทำให้พอแฉไปแล้วนะครับพ่อแม่ของเขาก็จะเป็นเพียง2คนที่โดนฆ่าครับซีกเยเกอร์เนี่ยจะได้ทำการปกป้องชีวิตปู่ย่าตายายอะไรของเขาได้ด้วยนะครับแล้วตัวซีกเยเกอร์เองนะครับก็ยังได้รับคุณงามความดีครับได้รับความเชื่อมั่นอย่างมากครับผมจากกองทัพมาเลจากประเทศมาเลครับท้ายที่สุดแล้วครับตัวซีกเยเกอร์มีคุณงามความดีอย่างมากครับและได้เป็นผู้รับสืบทอดพลังไททันอสูรอีกด้วยครับถ้าใครได้อ่านการ์ตูนเรื่องไททันจนจบนะครับเราก็จะได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงครับที่ซีกเนี่ยเขาอยากจะทำการปลดปล่อยชาวเอลเดียครับนั่นก็คือเขาจะใช้พลังไททันถือกำเนิดนะครับทำให้ชาวเอลเดียนะครับไม่สามารถมีลูกต่อไปได้ครับพอไม่สามารถมีลูกต่อไปได้ครับพวกพลังไททันทางก้าวต่างๆนานานะครับก็จะไม่มีการส่งต่อไม่มีการสืบทอดอีกต่อไปแล้วครับพวกชาวเอลเดียเนี่ยก็จะค่อยๆตายไปทีละคนทีละคนอย่างสงบนะครับเมื่อท้ายที่สุดคนทั้งโลกรู้ว่าชาวเอลเดียจะต้องตายกันอย่างแน่นอนแล้วก็จะไม่มีพลังไททันมาลุกลานหรือสร้างความเดือดร้อนหรือก่อสงครามอะไรไปเลยนะครับพวกคนทั้งโลกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มายุ่งกับชาวเอลเดียแล้วก็คงไม่มีใครมาเกลียดชังชาวเอลเดียปล่อยให้ชาวเอลเดียเนี่ยเขาอยู่อย่างสงบสุขแล้วก็ตายอย่างสงบสุขอะไรกันไปนะก็จะเป็นแบบเป้าหมายสุดท้ายนะเป้าหมายที่แท้จริงของซีเยเกอร์เขานะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเหล่าผู้คนของตระกูลฟิตนะครับก็พูดถึง story เบื้องต้นของตระกูลฟิตครับแล้วก็แต่ละคนของตระกูลฟิตนะครับมีใครบ้างครับผมแต่ละคนนั้นมีบทบาทยังไงบ้างในการ์ตูนเรื่องนี้ครับแต่จริงๆแล้วเรื่องราวของตระกูลฟิตนะครับมันก็มีอีกหลายมุมมองเนี่ยถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของตระกูลฟิตนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะทำรายละเอียดของตระกูลฟิตให้นะครับถือว่าสนุกเหมือนกันนะสำหรับเรื่องราวของตระกูลฟิตนะครับถ้าคอมเมนต์มาเยอะขอมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะรีบทำ story แล้วก็เรื่องราวประวัติของตระกูลฟิตให้นะครับสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าตระกูลฟิตนั้นมีใครกันบ้างครับเริ่มต้นเลยครับก็จะมีคาฟิตนะครับคาฟิตมีภรรยาเป็นยูมีฟิตครับพวกเขานั้นมีลูกมาอีก3คนครับก็จะมีชีน่าฟิตโรเซ่ฟิตมาเรียฟิตครับจาก 2,000 ปีที่แล้วนั้นครับผมผ่านระยะเวลามานานพอสมควรครับมาจนถึงในยุคเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้วครับก็จะมีราชาคาฟิตนะผมเป็นราชาฟิตในลำดับที่ 145 ครับไดนาฟิตครับผมเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นตระกูลฟิตครับแล้วก็ซีกเยเกอร์ครับเป็นลูกชายของไดนาฟิตครับส่วนที่ผมบอกว่าตระกูลนี้นั้นครับสามารถที่จะครองโลกได้เลยเนี่ยไม่ได้เป็นการกล่าวจนเกินจริงไปนะครับเพราะอย่างดูราชาคาฟิตเนี่ยแม่งสร้างไททันยักษ์มาเป็น10ล้านตัวนะผมถ้าใครรู้ตอนจบของ Attack on Titan นะครับเราก็จะเห็นว่าเจ้าเอเลนนะครับผมพระเอกของเราเนี่ยใช้พลังไททันต้นกำเนิดนะครับในการควบคุมไททันยักษ์ 50 เมตรเป็น 10 ล้านตัวนะครับเพียงในระยะเวลาไม่นานครับเอเลนเนี่ยได้ฆ่าคนไปทั้งโลกนะครับคนทั้งโลก 80% นั้นตายเพียงในระยะเวลาเพียงไม่นานเท่านั้นเองครับผมและถ้าเกิดว่าจะฆ่าคนทั้งโลกถามว่าทำได้ไหมทำได้อยู่แล้วนะผม <laughs> แต่เอเลนแค่ไม่ทำเท่านั้นเองครับเอเลนเขาก็แบบมีอีกเป้าหมายหนึ่งอะไรกันไปนะเช่นกันครับที่คาฟิตเขาไม่ทำนะครับก็อย่างที่เขาบอกไปครับว่าเขาเนี่ยเบื่อหน่ายที่จะทำสงครามนะครับขออยู่อย่างสงบสุขดีกว่าครับถึงแม้ว่าจะเป็นความสงบสุขแบบจอมปลอมนะครับแล้วก็อยู่เพียงได้ประมาณ100 ปีเท่านั้นครับแต่ลึกๆนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าสักวันหนึ่งครับชาวเอลเดียเนี่ยคงต้องได้รับบาปรับกรรมรับโทษอยู่ดีครับราชาฟิตก็น้อมรับที่จะให้มันเป็นแบบนั้นนะครับและบทนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับใครที่ชอบเนอะดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับกดสั่นระฆังกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้กับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ